นะครับเจอกับฟูลแลมนัดนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปดูกันก่อนว่าอาทิตย์นี้เราจะเจอโอ้โหเราจะทำศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลแล้วก็ไปเจอกับปารีสนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะฮะ เอ่อ เราอาจจะต้องโรเตชันนะครับไปเจอกับ
Okay.
ก่อนจะไปเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โหแล้วต่อด้วยปารีสงานหนักเหมือนกันนะฮะครับนัดนี้เดี๋ยวเราจะพยายามโรเตชันให้มากที่สุดมาเรามาอยู่กันในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผม
One of the great venues for football anywhere in the world, Old Trafford in Manchester. My name is Derek Ray.
เจอฟูลแลมนะครับผมแล้วนัดหน้าเนี่ยเราไม่เจอกับลิเวอร์พูลนะเพราะฉะนั้นนัดนี้ เราจะต้องโรเตชัน มีการโรเตชันเกือบทั้งทีมนะครับแมนยูก็ยังคงยิงมากที่สุดในลีกนะครับสี่สิบห้าประตูครับ ไม่รู้ว่าจบฤดูกาลจะสามารถยิงทะลุร้อยได้หรือเปล่านะครับผมนี่ครับโอเดียนอิกาโลครับลงเป็นตัวจริง เอดิสันคาวานี่ก็เป็นตัวจริงนะครับในนัดนี้หน้าคู่ไปเลยเปลี่ยนหน้าคู่ครับผมก็คือน่าจะเป็นตัวสำรองทั้งทีมนะฮะ <laughs> ดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับผมนี่ครับมีอ๋อมีลองเล่กับลูกชอนะครับผม ตัวจริงนะฮะตอนนัดนี้เราส่งเจสซี่ลินการ์ดกับเจ้าหนูเบิร์ดลงมานะฮะ เขานี่ให้กับเจ้าหนูเบิร์ดไอ้เบิร์ดแทงให้เขานี่โอ้โหแล้วก็เขานี่ยิงครับโอ้โหเรียบร้อยครับแค่สองนาทีเท่านั้นเองเจอทีเด็ดเจ้าหนูเบิร์ดครับแทงจังหวะนี้ให้กับเอดิสันคาวานี่ ยิงประตูแรกในเกมนี้ไปครับโอ้โห นำไว้ครับเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเองครับฟูลแลม สายหัวเลยฮะอ้าวผู้รักษาประตูมันไม่ใช้อาเรโอล่านะฮะ โอ้หนูเบิร์ดครับแตะจิ้มมาให้คาวานี่แล้วคาวานี่แตะแตะยิงด้วยขวาครับ อือหือตับบานแบบหลังตีนเน้นๆนะครับ บอลก็จะมีไซส์ไซส์บ้างนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ยิงประตูที่หกในเกมแล้วครับเอดิสันคาวานี่ ในลีกนะครับไม่ใช่ในเกมไอชิบหายมั่วอีกแล้วครับสวยดักบอลได้ดีครับฟานเดเบกให้มาติช อิกาโลทางขวาเป็นอาดามาตาเล่ไม่ถึงนะครับผมเจอโรบินสันตัดมา โรบินสันมาอ้าวเปิดข้ามหัวอิลิกไวยี่มาแล้วเปิดอีกทีหนึ่ง ไม่ผ่านลองเล่ครับ ยังคงเก็บบอลได้นะครับฟูแลมฟูแลมไอเสรีเสรียึกยักยึกยักเสรียึกยักยึกยักทำไมจะหาช่องไปเองครับให้กับโยเวติสโยเวติสจ่ายให้กับฟานเดอร์เบกครับผมฟานเดอร์เบกยืนดักไว้แล้ว อิกาโลให้เขานี่ เขานี่จะไปเองนะครับ โดนสกัดไว้เช่นเดียวกันเปิดมาลูกชอ ให้ที่ลินการ์ดครับลินการ์ด ลองเล่ เล่นกับบายี่ เล่นกันเสี่ยงๆนะบายี่นะ ฟานเดอเบกให้อาดามาล้ำหน้าครับไอ้เหี้ย โอ้อาดามาเซ็งเลยว่ะมาติดมาติดมาติดมาแล้วขึ้นมาให้อิกาโลพลิกตัวมายิงโอ้โหผู้รักษาประตูไม่ยังเซฟได้นะครับผมเกือบมีประตูที่สองของเกม ฟานเดอเบกฟานเดอเบกไปบีบเร็วทำได้ดีครับได้เตะมุมเลยครับแมนยู ดูเอดิสันคาวานี่ ตะบันยิงจังหวะนี้ลงสิบสองนัดครับซัดไปหกประตูครับ เฉลี่ยสองนัดนี่จะมีหนึ่งประตูนะครับโอ้โหเจสซี่ลินการ์ดครับจะมาเตะมุม เจสซี่ลินการ์ด เล่นสั้นๆให้ที่อาดามาตาวเล่อาดามาเปิดมาคาวานี่มงโอ้โหไม่ใช่ครับเป็นเนมันย่ามาติดครับผม โอ้โหตัวสูงใหญ่กว่าและนัดนี้เป็นกัปตันทีมครับมงประตูเข้าไปแล้วครับ นี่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 ปั่นจักรยานปั่นจักรยานโอ้โหเอาแล้วนะมันต้องอย่างนี้นะครับแมนยูเจอคู่แข่งที่แบบ ชื่อชั้นต่ำกว่าเราต้องกดให้ยับดูอาดามาเปิดมาครับมาติดยืนอยู่คนเดียวครับโอ้โหแต่ใช้ความสูงใหญ่นะครับกระโดดโฉบขึ้นไปมงครับโดนลุมอยู่ สองสาม ตัวครับแล้วก็มงผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปฮะสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับแมนยูตอนนี้ ทั้งความมั่นใจทั้งกำลังใจทุกอย่างมาเต็มครับโอ้ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกซะด้วยเราต้องรักษาคลีนชีทให้ได้นะครับนัดนี้ฟานเดอเบกให้ที่ลองเล่ลองเล่ให้กับเขานี่ ไอ้เบิร์ดแทงให้กับอิกาโลอิกาโลมีขวาที่อาดามาเตาเล่อาดามาเตาเล่มาอีกแล้วครับผมอาดามาเตาเล่จะได้เปิดโอ้โหไม่ได้เปิดเจอโรบินสันเอามาดักไม่ได้โอ้โหเกือบได้เปิดโอ้โหยังมีคนมาซ้อนสองซ้อนสามนะครับ โล่งๆเลยครับเปิดมาให้ใครก็ไม่รู้ครับแหมรีบนะครับเสียบอลครับเป็นธรรมดาของฟูแล่ม อาดามาทุ่มให้ที่ฟานเดเบกฟานเดเบกให้น้องเบิร์ดครับ เบิร์ดเอ้าโอ้ให้ที่น้องเบิร์ดครับน้องเบิร์ดจ่ายมาทางซ้ายให้กับลูกชอ ชอกระชากไปแล้วครับผมลูกชอลูกชอลูกชอตบเข้ากลางให้เขานี่ไม่ถึงโอ้โห ไอแอนเดอร์สันนะครับมาสกัดไว้ได้ลูกชอทุ่มให้กับเจสซี่ลินการ์ดเจสซี่ลินการ์ดเปิดมาตรงกลางไม่มีใครเอ้าแต่ว่าชกมาเกือบ มาติดให้กับอาดามาเตาเล่กระชากไป โดนดักไว้ก่อนอาดามาเตาเล่กระชากไปหนึ่งจังหวะ เปิดเข้ากลางไม่มีใครอีกแล้วครับโอ้โหตรงกลางนี่มึงเป็นอะไรนะไม่มีคนมา ชาร์จเลยครับเจสซี่ลินการ์ดเจสซี่ลินการ์ดให้ที่ลูกชอ ชอมาที่เนมันย่ามาติดนะครับ มาติดได้สวมกัปตันทีมนี้แบบเล่นดีขึ้นนะ คราวนี้ซ้ายมีลูกชอคนเดิมครับผมนี่ผมชอบลูกชอตรงที่มันทะลุดุดันโอ้โห ไม่เปิดนะฮะ ฟูแล่มครับสเตฟานโจเวติดไม่มีควยอะไรเลยครับด้านนี้ ตอนนี้ฟานเดอร์เบคครับรออาดามาตาโอเล่วิ่งมาครับสูตรเดิมครับอาดามาเปิดมาแหมคราวนี้โดนดักไว้โดยโรบินสัน ในทุ่มครับแมนยูฟานเดอร์เบคทุ่มมาให้ที่เจสซี่ลินการ์ดตรงกลางมีคาวานี่พลิกมาแล้วโอ้โห เกือบไป แล้วฟูแล่มมาทางขวาของแมนยูนะครับผมอาดามาตาโอเล่เติมเพลินนะครับจนเขาบุกขึ้นมาอาดามามาบล็อกลูกเปิดของโรบินสันไว้ได้โรโรบินสันตอกส้นให้โอ้โหอาดามาตาโอเล่เอ้าตอกส้นอีกทีนึงแล้วยิงมาติดมงเคียวไปเอมองลองเล่ได้บอลแล้วเปิดมาให้ โอ้โหเจสซี่ลินการ์ดเสือกไปหม่งให้เขาครับผม เขาอุตส่าห์เคลียร์ครับแต่ว่าไม่ลินการ์ดครับมงให้เขาฟูแล่มยังคงครองบอลนะครับอีกประมาณสามนาทีนะครับจะทดเวลาครึ่งแรก ฟูแล่มยังคงครองบอลครับจ่ายมาตรงกลางให้ อังเคลให้โยเวติดโยเวติดเจอเอลิบายี่บังไว้โอ้โห ใช้ความแข็งแกร่งนะครับผม ฟานเดอร์เบก มาติช มาตินให้ที่เขานี่เขานี่ให้เบิร์ดเบิร์ดแทงให้กับโอเดียนอิกาโล อิกาโลล็อกไปหนึ่งจังหวะอิกาโลโอ้โหจะเลี้ยงขึ้นไปเองครับแหมจิตใจนี่เอาแล้วจะโดนสวนโดยฟูแล่ม ฟูแล่มจะสวน ฟูแล่มจะสวนครับ โรบินสันมาอีกแล้วเจอลองเล่โอ้โหยังไม่เสียเสียขนาดเสียจังหวะไปแล้วยังไม่เสียบอลนะครับ เลมิน่าเลมิน่าให้กับไบยี่ให้ไบยี่คืนดีนแล้วดีนเปิดไปด้านหน้าเลยครับผมหมดเวลาครึ่งแรกครับผมแมนยูนำอยู่ สองศูนย์ นะนำอยู่ สองศูนย์ ครับประตูจากคาวานี่แล้วก็เนมันยามาติสแมนซิตี้ครับนำเวสต์บอมอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเริ่มครึ่งหลังครับในเกมที่ฝนโปรยปลายลงมาอย่างนี้ส่งรูเบนลอฟตัสชีกลงมาแทนสเตฟานโจเวติชครับ ซึ่งครึ่งแรกเล่นหน้าต่ำได้หมาไม่แดกนะฮะ อ้าวโดนเสียบไปครับอาจจะเจ็บเลยหรือเปล่าครับทางรูเบนลอฟตัสชีกเรียบร้อยครับเพิ่งลงมาครับ โอ้โหอ่อนแอต่อโลกซะจริงๆอ้าวต้องเรียกครับมาหามเลยนะ โอ้เจอมาติดเสียบนะครับ ดูกันที่โอ้โหมาติดเสียบสวยด้วยนะครับโดนฟุตบอลครับ แล้วลูเบนลอฟตัสชีครับโอ้โหเจ็บเลย เพิ่งลงมาครับ ลงมาได้ไม่ถึงสองนาทีครับต้องเปลี่ยนอีกแล้วลินการ์ดให้ที่เอ้า ลินการ์ดมึงไม่มีประโยชน์เลยว่ะเกมนี้ไอ้เหี้ยนัดหน้าครับแดงเดือดนะครับผม เราก็เลยต้องเก็บนักเตะตัวสำคัญสำคัญไว้บ้างนะครับไว้เจอเกมหน้ารับรองว่า ไส้แตกยิงกันไส้แตกแน่นอนนะครับอาดามาเตาเลยครับโอ้โหทำดีมาก ประชาขึ้นมาเองอาดามาเตาเล่เตาเล่เตาเล่ให้ เบิร์ดเบิร์ดให้กับลินการ์ดลินการ์ดแทงอีกทีหนึ่งโอ้โหมึงจ่ายอะไรของมึงเนี่ยไอ้ลินการ์ด อย่างดีที่ลูกชอมาเก็บบอลได้ไอ้สัตว์มึงจ่ายออกซ้ายนิดนึงเมื่อกี้ได้แล้วนะครับผมฟันเวกยิง ติดบล็อกครับผม แล้วจะสวนนะครับผมฟูแลมมาติดช้าชิบหายครับ ตามไม่ทันตามไม่ทันแล้ว โอ้โหเกือบไป ลิ้นบางทีเนี่ยพูดอะไรมันเร็วๆลิ้นมันจะพันนะผมลินการ์ดให้ที่อิกาโลอิกาโลบังบอลไว้ อิกาโลแทงให้เบิร์ดเบิร์ดแทงอีกทีหนึ่งให้อาดามาตาเล่โอ้โหอาดามาตาเล่หมดครับมาคืนน้องเบิร์ดครับ เบิร์ดให้ที่ลินการ์ดลินการ์ดแทงซ้ายอีกทีหนึ่งเป็นลูกชอลูกชอคืนลินการ์ดแล้วลินการ์ดยึกมาหนึ่งจังหวะให้เบิร์ดน้องเบิร์ดโอ้โหเกือบได้ยิงแล้วครับ ถ้ายิงนี่ไม่แน่เหมือนกันนะฮะน้องเบิร์ด เกือบทำประตูได้ครับโดนสวนอีกแล้วครับ กระชากมาครับกระชากมานักเตะฟูแล่มครับแม่งชื่ออ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ครับอ่านยากแล้วเสียบมาสวยลองเล่เอ้ายัง คงได้อยู่ฟูแล่ม บัตเสรีเสรีโดนมาติดเสียบ โรบินสัน แมนยูตอนนี้ไล่เสียบให้แม่งเจ็บไปให้หมดครับ อามาเตาเล่ สวยอาดามาเปิดมาเปลี่ยนแกนเขานี่มง บอลมันมาช้าไปนิดหนึ่ง อังเคลเจอปายี่มาจิ้มได้ดีอิกาโล อิกาโลจะจะเล่นเร็วนะครับแต่ว่าโดนบังไว้เอาเบิร์ดเห็นโอ้จะแทงให้ลีนการ์ดครับแต่ว่ามันจ่ายอะไรอย่างนั้นวะเนี่ย เปิดมาลองเล่ดักไว้ได้สวย เบิร์ดให้กับเขานี่เขานี่จะแทงไม่ได้ครับแล้วอ้าว เปลี่ยนอาดาม่าออกไปครับแล้วส่งติโมธีโฟซูเมนซ่าลงมาได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับอาดาม่าตาเร่แอสซิสต์ให้เนมันยามาติสมงเข้าไป ซิลินการ์ดลินการ์ดให้กับฟานเบกฟานเบกอือหือยังหาช่องไม่ได้ มาติดอีกทีหนึ่งให้ที่เขานี่เขานี่เขานี่กระชากมาโอ้โห ไอแอนเดอร์สันนะครับผมมันหลายจังหวะแล้วนะที่มันสกัดอย่างนี้โรบินสันมา กาวาเลเลโอเฮียอะไรก็ไม่รู้แล้วมันจะเปิดบายี่มงสกัดได้สวยครับ ไตเต้เปิดมาติด อ้าวลินการ์ดแฮนด์บอลครับ น้องเบิร์ดครับเหนื่อยแล้วครับส่งเบิร์ดออกไปแล้วส่งควรมาต้าลงมาครับในครึ่งหลังเหมือนจะจัดไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับไม่รู้ว่าเขาจะน่าเป็นแอสซิสต์หรือเปล่าล็อกมาหนึ่งจังหวะแล้วยิงเร็วครับอืมไม่ตรงกรอบนะเล่นหลายจังหวะเหลือเกินไอ้เหี้ย ดูครับแหม ยิงบ้ายิงบออะไรอย่างนั้นดีนให้กับลองเล่สั้นๆลูกชอ อือหือ โดนดักครับ แล้วทางขวา ทางขวาแมนยูมาอีกแล้วเปิดมา โอ้ บายี่มงไม่ได้ครับ ลูกนี้โดน อังเคลมงไข่แตกไอสัตว์เอ้ยอดคีนชีตอีกแล้วครับ แม่งวิ่งไปกอดโค้ชครับไอ้เหี้ย สกอตปาร์เกอร์ แม่งบอมครับจังหวะนี้เอริกบายี่แม่งหม่งไม่ได้ครับโอ้โหมันเสียหลักมันไม่ได้ยืนประกบอยู่นะฮะ ห่วยเอ้ยดีนเฮนเดอร์สันกูเสียประตูอีกแล้วครับ ลูกนี้มันสุดวิสัยจริงๆเลยเสียประตูแล้วครับดีนเฮนเดอร์สันกูไม่ สถิติอย่างดีนะครับก่อนหน้านี้ อิกาโล วานเดเบกไม่เป็นไร อย่าโดนเสมอก็พอไอ้สัตว์นั่นไงจ่ายบอลกันอย่างนี้มาแล้วครับลงมาเปลี่ยนเกมจริงๆไอ้ลาลาเลโลเฮียอะไรเนี่ย เปิดอีกแล้วครับอุ้ยเกือบไป วานเดเบก มาต้า มันไม่มีใครเลยหรือยังไงวะเนี่ย แล้วยิงครับอังเคล เข้ามือดีนเฮนเดอร์สัน เปิดมาให้ลูกชอ ชอมีด้านหน้าครับเป็นเจสซี่ลินการ์ด ลินการ์ดให้ที่อิกาโลอิกาโลโอ้โห โดนจิ้มไวนะอ๋อลองเล่มงเคียวไป เกือบไปฮะ แล้วฟาเดเบกให้กับโฟซูเมนซ่าโฟซูเมนซ่าวิ่งมากระชากหนี เจอเนื้อดุงดาวที่คอยนี่ห่างไปแล้วโฟซูเมนซ่าครับโฟซูเมนซ่าโฟซูเมนซ่าแทงให้กับ ทางอีกโอ้โหอะไรของมึงเนี่ย มาติดออกแล้วส่งเฟรดลงมาเน้นรับแน่นๆหน่อยเน้นความเร็วเข้าสู้ครับเปิดมาให้ใครเอ่ยลองเล่มงออกมายังไปเข้าทางเขาอีกไอ้เซรี่ไอ้เซรี่เนี่ยเก็บบอลได้ตลอดเลยว่ะ แม่งทดเวลาสี่นาทีครับนานชิบหาย แองเคียวยิงไปติดบล็อกบายี่สวย โอ้โห ยังอีก ยังไม่ได้บอลอีกแมนยู โรบินสันให้กับอังเคล อังเคลมา ยังไม่รีบ เหมือนมันยังไม่รีบนะทั้งที่มันโดนนำอยู่ ดีที่มันไม่บอมมาครับ โรบินสัน เอาอีกแล้วครับ มันจะบอมเข้ามาแล้วครับ โรบินสัน ยึกยัก ยึกยัก ยังไม่เปิด เซรี่เปิดมา มงเที่ยวไป ชิบหายเข้าทางเขา แล้ว โอ้ไอสัตว์เอ้ย โดนจนได้ครับ แมนยู โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย โดนบอมอย่างนี้ แม่ง หลุดครับ หลุดทั้งแผง เปิดมาครับ มงแล้วมันไป โอ้โห เข้าทางเขาแล้วเขามงคืนมาครับ ไอ้เหี้ย แล้วไม่มีคนอยู่ตรงนั้นพอดีไง ไอ้สัตว์ ดีนเฮนเดอร์สันกู โอ้โห โดนเลยครับ ล่อเป้าอย่างนี้ ระยำหมาจริงๆครับ สองสองจนได้ ไอ้เหี้ย หมดเวลาเลยหรือเปล่า อาจารย์เป่าหมดเวลาครับ แมนยู ทำได้แค่เพียงเปิดบ้านเสมอฟูแล่มครับ โอ้โห เจ็บปวดมากสำหรับแฟนแมนยูนัดนี้ โรเตชั่นจนเสียแต้มนะครับ ไอ้เหี้ย โอ้ นัดนี้กูผิดเองนะครับ ที่โรเตชั่นจนแบบ โอ้เสียแต้มจนได้ว่ะ ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนจริงๆครับ แมนซิตี้แม่งชนะเวสต์บอมอีก แต่เราแข่งก่อนนะครับ เรายังอยู่ที่หนึ่งนะฮะ คือเราต้องลุ้นให้เลสเตอร์กับไอ้ลิเวอร์พูลเนี่ย มันสะดุดนะครับผม ไอ้เหี้ยไม่งั้นนี่งามหน้านะฮะ เฮ้ย ดูครับท่านผู้ชม ลิเวอร์พูลแพ้เซาท์แฮมป์ตันครับ ไอ้เหี้ย เย็ดเคลิเวอร์พูลแพ้เซาท์แฮมป์ตัน โอ้ my god โอ้โห เราอยู่ที่หนึ่งเฉยเลยครับ ขนาดผลงานสะดุดเสมอนะฮะ แต่แม่งเสือกอยู่อันดับที่หนึ่งครับ โอ้โห แพ้มา กูชนะมาตั้งนานนะครับ ไม่ขึ้นจ่าฝูงสักทีพอเสมอเกมเดียวขึ้นอันดับที่หนึ่งครับ เลสเตอร์ครับ แพ้อาร์เซนอลขาบ้านนะครับ โอ้โห มิเกลอาร์เตต้า ขอบคุณมากครับผม เซาท์แฮมป์ตันครับ โอ้โห รับฮัสเซนฮุเซลแม่งเปิดบ้านตบลิเวอร์พูลครับ ชนะลิเวอร์พูลไปสามประตูต่อสองครับ ไอ้เหี้ย โอ้โห รู้สึกดีใจครับ เชลซีก็เสมอ เอเวอร์ตันครับ แต่เชลซีตอนนี้ โอ้โห อยู่อันดับที่สิบสองครับ อันดับต่ำเตี้ยเล่ดินมากนะ แล้วกรีนวูดนะครับผม ตกลงย้ายไปแอตมาดริดแบบยืมตัวแล้วนะครับผม อ้าว ไม่แม่งมันอยาก loan to buy อ่ะ แต่ว่าเราเราขอนี่อีกหนึ่งรอบนะครับผม ห้าล้าน เราขอห้าล้านนะครับผม แล้วก็สองปีนะครับ โอซูเมนซ่าหรือวะ เราทำเป็น อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคว่ะ นัดนี้เราจะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปหน้านะครับผม นะ เจอกัน